อัตตวะมุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับวันนี้เรามาที่มัสยิดนูรุลยากีนะครับ ซึ่งเป็นมัสยิดเก่าแก่แห่งหนึ่งของเมืองพัทยาครับผม มัสยิดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในชุมชนสำคัญใกล้เมืองพัทยานะครับ อาจจะมีนักท่องเที่ยวชาวมุสลิมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ มาที่นี่กันมากพอสมควรนะครับ โดยเข้ามาใช้เป็นพื้นที่ประกอบการละหมาดนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็กำลังมีการก่อสร้างอาคารมัสยิดหลังใหม่ เพื่อรองรับนะครับ เป็นการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศาสนาและวัฒนธรรมอีกแห่งหนึ่ง เสน่ห์ของที่นี่นะครับก็จะเป็นร้านค้าชุมชนนะครับนำสินค้านะครับ เอามาจำหน่ายให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับ ในการเลือกซื้อเลือกทานกลับไปละศีลอดที่บ้านนะครับผม เราก็พาเด็กๆมาเดินเลือกซื้อเลือกหาสินค้านะครับ ที่บริเวณหน้ามัสยิดนูรุลยากีนะครับผม ซึ่งก็จะมีอาหารหลากหลายเมนูนะครับ ให้เลือก ซื้ออย่างตามใจชอบนะครับผม ซึ่งมัสยิดนูรุลยากีนะครับ อยู่ในซอยสุขุมวิท ห้าสิบสาม ถ้าเราขับรถมาจากทางพัทยาเหนือนะครับ วิ่งตามถนนสุขุมวิทเนี่ย ก่อนถึงแยกถนนพัทยากลางนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยเนินพลับหวานนะครับ ข้ามทางรถไฟมาประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ มัสยิดนี้จะตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ติดกับโรงเรียนบ้านเนินพลับหวานครับผม ก็ไม่ไกลอย่างที่คิดนะครับผม ลองมาเยี่ยมชมมา เลือกซื้อสินค้าหรือมาร่วมทำการละหมาดนะครับผม ที่มัสยิดแห่งนี้ได้ครับ ที่เราเห็นนะครับคือมัสยิดหลังเก่าแล้วก็มัสยิดหลังใหม่นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างนะครับ เพื่อรองรับและการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เชิงศาสนาและวัฒนธรรมของมัสยิดนูรุลยากี
สวัสดิกายตุขอลูกอยากเที่ยวปาป๊าจัดให้อัลกาบะกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์